เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง SHERBET FUNNY นะคะ วันนี้แม่อูพาเด็กกับเฌอเบ็ทมาเซเว่นเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาเข้าไปข้างในแล้ว เดี๋ยวลองไปหาเขานะ เดี๋ยวแม่อูว่าวันนี้มี เงินนะคะ มาให้เขาไม่ได้เขานานละว่าจะให้คนละ500นะ เอาไว้ซื้ออะไรกินนะคะทุกคน นี่แม่อูก็แลกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่จะบอกเขาว่า แม่อูจะให้คนละ10 บาท ที่มาเซเว่นวันนี้
Okay.
ออมเล่เฌอเบ็ท มาเซเว่น สวัสดีค่ะ วันนี้มาเซเว่นเหมือนเดิม
ไปเซเว่นอีเลเว่น
แม่อูมีเงินจะให้
เพื่อซื้อ
ทุกคน คนละ10 บาท พร้อมไหมคะ
ไม่พอ
ทำไมพูดกับแม่ไม่พอเลยอ่ะ เอาไปคนละ10 บาท
ไม่พอ
ตั้งใจถ่ายคลิปด้วยนะคะ
จบ
จบคลิปเลยเหรอ
12 บาทอะ
อ้าว น้อง12 บาทอะ
ไปเซเว่นอีเลเว่น
ทำไมผมทำแบบนี้
ที่ไหนซื้ออะไร12 บาท กี่บาท
เธอจะเอาอันนั้นใช่ไหม
2 บาท
อะไรนะ12 บาท
ไม่เป็นไร12
ใช่
บาท
แล้วทำไงอ่ะ
ไม่เอา 12 บาทไปลงไหม
เอาไปจะเสียสละเหรอ อันนั้นเท่าไหร่คะ
5 บาท
5 บาท เสียสละให้น้อง
เอาไปอีกอันนึงดิ
โอ้ my god
ไม่ได้ก็เธอเอาไปแล้ว12 บาท
เสียสละเลยเหรอ ทำไมเป็นคนดี วันนี้อยู่รอแม่อูนะคะ ทั้งวันเลยเพื่อมาเซเว่น
เซเว่นอีเลเว่นเพื่อซื้อของต่างๆเซเว่นอีเลเว่นเพื่อซื้อของต่าง
ว่าได้แค่เนี้ย
แล้วเป็นไง
ๆเซเว่นอีเลเว่น
ได้ของที่ถูกใจไหม
จบคลิปค่ะ
ถูกใจ จบคลิปค่ะ บ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องออมเล็ตครับเชอร์เบตฟันนี่นะคะ
ไม่ใช่ช่องเชอร์เบตจ้า
บ๊ายบายไป
บาย <laughs> วันนี้ อารมณ์ดีจริงๆ แล้วเขาก็เสียสละให้น้องด้วยนะ ก็ซื้อของต่างๆเป็นไง
เอา member มีไหมคะ
ได้ 20 บาท มี all member ไหมคะ
นี่
เป็นไงบ้างออมเล็ต ดีใจไหมภูมิใจในตัวแม่ไหม
ภูมิใจมากเลย
ภูมิใจในตัวแม่ภูมิใจในตัวแม่ไหม
ภูมิใจอยู่
ภูมิใจมาก เหลือ3 บาท เฌอเบ็ท กลับแล้วเหรอ แม่อูมีอะไรเซอร์ไพรส์ด้วยนะ เข้ามาในเซเว่นก่อนเร็ว
พี่เมย์กินได้ไหม
อย่าพึ่ง
พี่เมย์กินเปรี้ยวๆได้ไหม
เข้าไปค่ะ เข้าไป
พี่เมย์ขอดูด้านหน่อยพี่เมย์ขอดูด้าน
ไปข้างใน ไปข้างในคนเยอะตอนนี้คน เปรี้ยวเลยฟันเหยินมาก
แม่พ่อเราดูหนูจะไม่เปรี้ยวเลยหนูจะไม่เปรี้ยว
ฟัน ลอง อาจจะไม่เปรี้ยว ไม่เปรี้ยวจริงๆด้วย โอ้ my god ไม่เปรี้ยวจริงด้วย ไปอยู่ข้างใน ไปอยู่ข้างใน ไปเร็วคนเยอะค่ะ คนเยอะ
โอ้
ซื้ออะไร
มา 3 บาท นี่มีเหลือทอนให้แม่ด้วย เป็นไงล่ะโอ้เป็นลูกที่ดีมากเลย ปกติออมเล็ตนะจะทำหน้าหงิกหน้างอ ไม่พอใจแม่นะ วันนี้ออมเล็ตทำได้ดีมาก วันนี้แม่อุมีเงินไปธนาคารมานะ แลกเงินให้ คนละ500 บาท เอาไหม
คนละกี่บาทนะ
เอา นี่แม่อุว่าจะไม่ให้แล้วนะ แต่ว่าออมเล็ตถ่ายคลิปดีมาก
คนละกี่บาทคะ
คนละ500 บาท
ออกมาอีกเอี้ย โอ๊ย
ดีใจไหม ทำไงคะทำไง
ขอบคุณค่ะ
ออมเล็ตเอาก่อน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
1 2 3เฮ้ย หายไปใบหนึ่งอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ 3 4 5
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ ไม่ต้องยิ้มเหมือนกีฬาสีขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณ
คุณขอบคุณ
ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ใครสอน
ฮะก็เป็นกีฬาสีเวลาแบบตอนจบเพลงมันก็จะเป็นเนี้ย
ใครสอน เหรอ แล้วจะเอาเงิน500ไปทำอะไรกันคะ
ซื้อขนม
ซื้อขนม100แล้วก็ไปเก็บสัก400
โอ้โห ซื้อขนมเลยเหรอลูก ทำไมต้องซื้อขนมอะไรเยอะขนาดนั้น
เอาไปกินพรุ่งนี้ไง
เอาไว้ใช้นานๆนี่500นี่ให้ใช้ปีนึงเลยนะ ปีนึงเลย
เออแค่ไม่กี่อัน
ใช้เงินประหยัดประหยัดหน่อยนะ อันนี้ให้เขาแบบนานๆทีให้นะทุกคนวันพ่ออะไรอย่างเงี้ย
ใช้50 บาท
อ่ะไปค่ะ เฌอเบ็ทล่ะคะ เอาอะไรคะ เลิกได้แล้ว มันไม่สวยไม่น่ารักกางเกงก็ใส่ผิดดูทุกคน ใส่ผิด ไหนดูดิ นี่เห็นไหมไข่ดาวยังอยู่ข้างหลัง
ไหน
<laughs> อายไหม อายไหม ไป
แม่เออใส่ไม่ดีเลย
ไม่ดีตรงไหน โอ้ยเดี๋ยวอ้วนลูก ไม่เอา ถ้าหนูอ้วนมานะอ้วนแบบแม่เลยนะลูก ดูดิ
ไม่แม่
ไม่เอา แม่แค่นี้แม่อูก็ลดความอ้วนกว่าจะลดได้เหนื่อยมาก อย่าไปกินเลยลูก
อยากกิน น่ะ
ไม่เอา แล้วลูกจะกินแต่ลูกต้องกินแค่นิดเดียวนะ
ไปก็
เอาไปแช่ตู้เย็นแล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยกินงี้ก็ได้ แบบนั้นก็ได้นะ ซื้ออะไรคะ หมึกกรุบ เอาอีกแล้วหมึกกรุบอีกแล้ว ไปกินบ้านย่านะ ไม่กินบ้าน ไม่ได้ไม่กินที่นี่นะ ไม่กินบนรถนะ บ้านย่าก็ต้องกินข้างนอกด้วย เข้าใจไหม โอเค ห้ามซื้อเยอะนะ มันเปลืองตังค์
แค่สองห่อเองจบ
เดี๋ยวไปเอาไปกินด้วยกันนะ
เท่าไหร่คะเนี่ย
15
15อะไร มีเหรอเนี่ย15
บาท
บาทอะ
15 บาท
อายุ15 บาท
ใช่เหรอ โหวันนี้ทำไมสองคนนี้รักกันจังเลย ปกติไม่ค่อยรักกันเพราะอะไรอ่ะ
วันนี้แบ่งกันดูทีวี
เหรอ เออก็ดีนะไม่ทะเลาะกันแบบนี้ อยู่เป็นพี่น้องกันที่ดีไม่ทะเลาะกันดีไหมเฌอเบ็ทชอบไหมไม่ทะเลาะกันอ่ะหัวเฌอเบ็ทยุ่งมากไม่รู้ทำอะไรผมยาวมากไม่รู้ทำไมออกมาเป็นแบบนี้อ่ะ
ไม่วันนี้เราพูดถึงรถ
อยากซื้ออะไรไปฝากย่าไหมคนละอย่างนี่เราจะไปหาย่ากัน
ข้าวสาร
เฮ้ยซื้อข้าวสารเลยเหรอ ไม่ต้องเอาซื้อขนมซื้อของกินอะไรอย่างเงี้ย ดีไหมซื้อขนมคนละอย่างไปให้ย่า
เอานี่ให้ย่าดีกว่า
อันนี้เหรอให้ย่าเหรอย่าไม่กินหมู
เอาไหนให้ย่าดี
นี่เจ
โอ้ยย่า โอ้ย กินย่าไม่รู้กินอะไรเหมือนกัน
แก่ ไหนอ่ะ
เอาเงินมาฝากแม่ก่อนเร็วลูกเดี๋ยวหาย
อันแน่
หนูไม่มีวันอะไร
เงินมาฝากก่อน
เอาแม่อูไปใช้เท่านี้
อะไร อะไรอะไร
เอาไปแบ่งเอาไปซื้อยา
ไม่ใช้ 100นะ
เอาไปแบ่งยา
อะไรอะไร
แต่ไม่รู้จะอะไรให้บ้างยา
อะไรอะไร
ซื้ออะไรซื้อนมไหม
ไม่เอารถไหน
ซื้อนมไหมซื้อนมไปฝากย่าไหมนี่น้ำเต้าหู้ ซื้อไปฝากย่าคนละอย่างก็ได้
ไหนน้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้ไหนไหนน้ำเต้าหู้
นี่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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เร็ว นี่นี่บอกย่าว่าหวานน้อย
เอามาให้
อ่ะหวานน้อย
เอาไปเดี๋ยวไปลองหา
เอาเรดเอาอะไรดี ซื้อให้อากงไปฝากอากงคนละอย่าง
แล้ว1 เอสมัน14 บาท
เออเอานี้อากงชอบกินอันนี้ไป
ข้าว 2 บาท
แล้วของตัวเองอ่ะ ตัวเองเอาอะไร โอ้ต้องใช้ตะกร้าเลยเหรอ50 บาทเนี่ยนะ โอ้ย ฮะ
ไม่มีรสกรุบรสถูกถูกเอ้ยไม่มีรสกรุบรสเผ็ด
ใน CJ 2 ซอง45
อันนี้มัน
บาท ถูกกว่า5 บาท
แม่อูจะพาอะไรไหมอ่ะ
พรุ่งนี้
แม่ก็เอาวันนี้
นักกินวันนี้ห่อเดียวพอ
หมาล่า
น้องซื้อไปแล้วเดี๋ยวไปกินกับน้องอันเนี้ย
ไม่แล้วน้องก็ว่าอู้
ไม่ว่าหรอก
หากินกันไหม
เธอพูดกับเขาดีๆเขาให้เธอแน่นอน โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนแม่อุก็ถ่ายประมาณนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวให้ออมเล็ตไปจ่ายตังค์แล้วก็จะรีบไปหาย่า
ขอโทษค่ะนะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง SHERBET FUNNY ด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอดูฟันหน่อยดูฟัน
บ๊ายบาย
บาย